ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเอง Ikky คนเดิมนะครับ ที่ผมหายตัวไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ผมไปฝึกวิชา YouTube มานะครับ เพื่อให้คนดูขึ้นหลักพันล้านนะครับ เพื่อจะได้มีเงินเยอะๆนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น จริงๆผมขึ้นม.3แล้วผมต้องหาที่เรียนหาที่ทำงานนะครับ และตอนม.1ผมมีคอมแล้วผมติดคอมมากเลยนะครับ ไม่สนใจอะไรเล่นอย่างเดียวครับ ขึ้นม.2ไปก็ไม่ได้อะไรนะครับจะมีคนถามว่าพี่ทำไมช่วงปิดเทอมพี่ไม่ทำคลิปครับอ๋อ ติดคอมครับเล่นเกมอย่างเดียวครับไม่สนใจอะไรแล้วครับ <laughs> แล้วก็ ขึ้นม.3มันครับ ต้องหาที่เรียนต้องหาที่ทำงานแล้วนะครับ ไม่ได้มาเป็น เด็กแล้วนะครับ พอดีผมจะไปทำธุรกิจพันล้านก็เลยต้องนานหน่อยนิดนึงประมาณปี2ปีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย